วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย ทั้งรูปแบบการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน อาชีวะยกกำลังสองพัฒนาหลักสูตรสู่โลกอนาคต เป็นการศึกษาที่เน้นการเอาความรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ให้เกิดทักษะและสมรรถนะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้
Digital Business Technology สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
แหล่งรวมพลังของนักสร้างสรรค์ ออกแบบ พัฒนาเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน เพื่อตอบสนองสังคมในยุคดิจิทัล
Business Computer สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แหล่งรวมพลังของนักพัฒนาตนเอง สู่การเป็นนักวิชาการในอนาคต
อินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
แหล่งรวมพลังของนักออกแบบ พัฒนาโปรแกรม ระบบ เอ ไอ เพื่อตอบสนองสังคมในยุคดิจิทัล ร่วมสร้างพลัง สร้างสรรค์การเรียนรู้ นำยุคดิจิทัล รวมพลังของพวกเรา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เพราะเราคือผู้สร้าง การสื่อสาร การออกแบบอย่างสร้างสรรค์สู่สังคม